สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ คุณได้ The Moon กลับหัว เขาได้ สิบคทากลับหัว วันนี้นะคะ พลังงานดีขึ้น อะไรที่มันแบบสับสนไม่แน่ใจนะคะ ก็จะชัดเจนขึ้น แล้วก็อะไรที่มันเป็นความโชคร้ายหรือว่าปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะผ่านพ้นไปแล้ว ตรงนี้ก็ใช้ได้ทั้งเรื่องการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักโดยตรงนะคะ แฟนคุณก็ได้ไพ่ดีค่ะ สิบคทากลับหัว เหมือนเป็นการยกภูเขาออกจากอกนะคะ การปล่อยวาง การไม่คาดหวังมากเกินไป ก็จะทำให้สบายใจได้เลย ทั้งเรื่องงานเงินแล้วก็ความรักเหมือนกันนะคะ เป็นวันที่ดีของคุณสองคนแหละ มีไพ่ It is safe for you to love แล้วก็ The situation will improve สำหรับความสัมพันธ์แล้วมันยังปลอดภัยที่จะไปต่อด้วยกัน แล้วก็สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนโสดสนิทนะคะ คุณอาจจะได้ return กับคนเก่าๆที่เคยคุยกันมาก่อน หรือเคยคบหากันมาก่อน คราวนี้มาเจอกันสามารถสานต่อความสัมพันธ์ได้นะคะ